สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโกโก้ร้อนนะคะ ค่ะ ส่วนผสมค่ะ ใส่โกโก้ไป1ช้อนครึ่งค่ะ ใส่น้ำร้อนไป1ออนซ์นะคะ คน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 นะคะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานไปอีกครึ่งออนซ์นะคะ เทรวมเลยค่ะ แล้วก็คนคนคนเสร็จแล้วเทใส่แก้วค่ะ เทใส่แก้วนะคะ ค่ะ เตรียมนมตีร้อนนะคะ
ลองโหลดเรดาร์มาดู จะได้ได้เรื่อง
ตีฟองร้อนค่ะ
ป้าทำโหลดแฮกกัน
ไล่น้ำก่อนพร้อมตีค่ะ
แฮก
อุ้ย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 
แต่ป้าไปปิด
ให้ร้อนมือจนทนไม่ได้จนทนไม่ได้
ว่า
พอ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 ค่ะ
ที่ว่าไม่ให้มันแจ้งเตือนว่าเราต้อง
ขึ้นรูปค่ะเท
ว่าจะแจ้งนะจ๊ะ
วนก่อนลุ้นค่ะว่าจะเป็นรูปอะไร
ว่า จะแจ้งเตือนแจ้งเตือนใช่ไหม
เดี๋ยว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 เฮ้ยลุ้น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  เฮ้ย รูปอะไรอ่ะ อุ้ยสวยงามค่ะ ชิม โอ้กลมกล่อมอร่อยอะค่ะ